สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการล้างแคชนะครับของแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ชอบเล่นแอปพลิเคชัน TikTok นะครับเป็นหลักนะครับ บางทีนะครับเราเล่นไปนานๆเนี่ยไฟล์แคชนะครับหรือว่าไฟล์ขยะนะครับที่มันไม่จำเป็นต่อมือถือของเรานะครับ มันอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วมันอาจจะทำให้ มือถือของเราเนี่ย ช้าลงนะครับ เพราะมันไปกินพื้นที่นะครับ หน่วยความจำของมือถือนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลบ ออกง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ TikTok ของเราก่อนนะครับ ให้เพื่อนกดเข้าไปนะครับ
สวย
พอเพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่แอปพลิเคชัน TikTok ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกนะครับ เลือกที่คำว่าชั้นนะครับ ด้านมุมล่างขวานะครับ ให้แตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนๆแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกนะครับ ที่จุด3จุดนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนนะครับ เลื่อนหานะครับคำว่านะครับ เพิ่มพื้นที่ว่างเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ข้อมูลนะครับ ไฟล์แคชนะครับ ไฟล์ขยะของเราเนี่ย มันกินพื้นที่นะครับ หน่วยความจำของมือถือของเราเนี่ย107นะครับ MB นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการ ล้างนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวนะครับ ว่ามันจะมีผลอะไรนะครับ เพื่อนๆลองอ่านนะครับนี่นะครับ โปรดล้างแคชนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างนะครับ การล้างนี้นะครับจะไม่ส่งผลกระทบต่อ ประสบการณ์การใช้งาน TikTok ของคุณนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่คำว่าล้างออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้ดูนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าล้างอีกหนึ่งทีนะครับ พอเพื่อนล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตนะไฟล์แคชของเราเนี่ย เหลือศูนย์นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการล้างนะครับไฟล์แคชนะครับ ที่ไม่จำเป็นต่อมือถือของคุณครับ ใน การเล่น TikTok นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ